ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่ผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka นะครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับเพื่อนๆนะก่อนนี้ครับว่างจากงานละครอีกแล้วนะก็อยู่กันที่ PES Mobile นะครับ 2021 นะครับก็ เป็นการอัปเดตนะประจำสัปดาห์ทุกพฤหัสเลยก็จะมีนักเตะมากมายนะครับมาลงให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้เราจะมาเปิด นักเตะใหม่เนาะที่อัปเดตนะครับ ก็จะมีนักเตะนะครับที่เล่นดีนะครับประจำสัปดาห์นะก็จะลงทั่วอาทิตย์เลยจำนวน 11 คนนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่ามีใครบ้างนะแล้วก็มี Iconic Moment นะ Worldwide นะที่แจก 1 คนนะครับตำนานเนาะเดี๋ยวก็มาดูอีกเช่นเคยนะว่ามีใครบ้างนะเดี๋ยวผมจะเปิดทั้งหมด 4 ตัวนะเดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไรมาครอบครองนะครับ
Okay.
ก็อยากจะได้ตัวที่แบบ ไม่ซ้ำเนาะเพราะผมก็ มีตัว พอสมควรนะครับในทีมเนาะเดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วกัน นี่คือทีมของผมครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนนะครับอันนี้ผมเล่น manager ไว้นะ นี่ครับผมเล่นของแผนของลังนิกนะครับ 4123 นะครับ ก็โอเคอยู่ครับ ข้างหน้าจะเป็นลุมเบิร์ก ปีกขวาก็จะเป็น ซาร่านะปีกซ้ายเป็น อะไรปิแลส โอเคก็ประมาณนี้ มีกองรับเป็นวิเอล่านะก็ตำนานก็มีอยู่หลายคนอยู่นะเพื่อน โกเป็นโอริเออร์คานนะครับ ก็แผนของผมก็จะประมาณนี้นะครับมีคาฟู อันนี้ก็คือตัวสำรองนะครับ เยอะเลย ถ้าพูดก็คงพูดไม่หมดนะครับก็ วันนี้จะมาลอง เปิดการ์ดนะครับเปิดกล่องให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับว่าจะได้ตัวอะไรมาครอบครองเดี๋ยวไปดูเลยครับว่า ประจำสัปดาห์นี้มีตัวอะไรติดโผล่มาบ้างนะ11ตัว ที่เล่นดีนะครับ ก็จะมี คิมมิชนะครับของไบเยิร์นมิวนิกนะเป็นกองกลางตัวรับนะเพื่อนๆโอเคอยู่ครับตัวนี้ stat อยู่ที่95แล้วก็มีลามอสนะครับ ของปารีสนะครับ ก็ เป็นตำนานไปแล้วตัวนี้ stat 94นะครับวันไดครับตัวนี้ของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นกองกลางเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับขอโทษที94เหมือนกัน แล้วก็มีปีกซ้ายนะครับ คาร์ลอสโก้นะครับตัวนี้นะของแอสโกมาดริดครับเพื่อนๆก็เล่นได้ทั้งหมดเลยครับแถบซ้ายนี่เล่นได้หมดเลยรวมถึงแบ็กซ้ายด้วยนะ เดี๋ยวดูครับ stat speed 90 เลยนะเมื่อนโอ้โหไม่ธรรมดา ก็เป็นแบ็คก็ได้นะจะเล่นปีกซ้ายก็ได้นะใส่ลุยๆหน่อยเนาะ ซีเอ็กครับของเชลซีนะตัวนี้เป็นปีกขวานะครับโอ้โห เล่นได้ทั้งแถบเพื่อนๆ กองกลางก็เล่นได้ โอ้โหดู stat เขาความเร็วนี่85นะ ก็ stat อยู่ที่90นะ อาดูยาบี้นะครับของเลเวลคูเซ่นนะครับเพื่อนๆ ก็เล่นได้ทั้งกองกลางหรือว่าปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดเลย ก็ speed ก็โอ้โหเร็วมาก97ก็ ยังเปิดข้ามหัวนี่คือแบบวิ่งหายเพื่อนๆเร็วมาก อันนี้ก็เป็นโกนะครับของทีมอะไรไม่แน่ใจนะวันนี้นะ โอเค อันนี้โอลิเวร่านะครับ อยู่โรม่านะครับอยู่กับนามูนะครับอันนี้ ก็เล่นได้ทั้ง กองกลางตัวรับนะครับเล่นได้หมดเลยมิดฟิลด์ก็เล่นได้ ก็โอเคอยู่ครับตัวนี้ แล้วก็ ลามินี่นะครับกองหลังนะครับของนาโปลีนะครับตัวนี้นะ เล่นเซนเตอร์จะดีมากนะตัวนี้นะ stat นี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคอยู่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ มาลาอุยนะครับอันนี้เป็นแบ็คขวาของอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะครับ โอเคโหเล่นได้หลายตำแหน่งมากๆเลยเนี่ยไปเปิดเอาตำแหน่งอื่นๆเนาะ ได้สบายๆเลย เป็นแบ็คสายลุยนะครับตัวนี้นะ speed 85ครับ อันนี้คือ เป็น ตัวที่แบบเซอร์ไพรส์สุดๆนะกองหน้าของเกาหลีใต้นะครับ กวางอุโจนะครับ เป็นกองหน้าของบอกโดนะเพื่อนนะก็มีนักเตะเอเชียของเราด้วยโอ้โห เล่นในหลายตำแหน่งครับ แต่ว่า พลังก็ดูแบบเกลือๆไปนิดนึงนะผมว่า โอเคเดี๋ยวจะลองเปิดกันแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปลองเปิดตำนานด้วยนะนี่ก็จะมี Iconic Moment นะครับ1ตัวนะโอเคเดี๋ยวเราเปิดตัวนี้ก่อน ว่าจะได้อะไรบ้าง ลุยตัวแรก ฟูบ จัดไป อ๋ออังกฤษครับเพื่อนๆ CX แน่ๆวันไดว่ะโอ้โห ไม่อยากได้เลยอ่ะเพราะว่ามันซ้ำนะเพื่อนๆผมมีอยู่แล้ว โอ้ ตายตาย ไปตัวที่สองเลย จ้ว ลุย โอ้โห ฝรั่งเศส ว้า ใครกันนะ นี่มันชุดอาแจกนี่ ว้า โอเคอยู่ครับตัวนี้ยังไม่มี มาลาอุยนะครับ ของอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะเป็นแบ็ค ขวานะที่มีความเร็วนะครับ แต่แบ็คขวาผมก็ล้นทีมแล้วเพื่อนๆอ่ะตัวสุดท้าย จัดไปขอตัวที่แบบดีๆหน่อยแล้วกัน โอ้โห รัสเซียมาเลย ปุ๊บ บาเยิร์นมิวนิกครับโอ้โห ได้ตัวท็อปเพื่อนๆคิมมิช ได้ตัวนี้ไปก็แจ๋วเลย กำลังมาแรงนะตัวนี้นะเป็นกองกลางตัวรับของไบเยิร์นมิวนิกครับเพื่อนๆโอเค ถึงตัวที่ทุกคนรอคอยนะครับ Iconic Moment Worldwide ครับเพื่อนๆนะ ก็เป็นตำนานนะโอ้โหดูดิ ก็โอ้โห stat เยอะสุดก็จะเป็นคาซิยาสนะ แล้วก็จะมีแบ็คแฮมนะ อันนี้ ผมก็รู้จักไม่ทุกตัวนะครับ นี่วานบัตเทนนะครับ แล้วก็ลูมเบิร์ก ของอาร์เซนอลนะที่อยู่อาร์เซนอลนะครับเมื่อก่อนนี้ตอตตินะครับ โรม่านะครับอันนี้นะ แล้วมีเอนิต้านะครับ ร่างที่อยู่บาร์เซโลนานะครับที่เป็นตำนานนะ ลิฟกุลิตมาผมมีแล้วเนาะนี่ ก็ไม่อยากได้แล้วนะครับ แล้วก็มีเดอะไดยอกนะครับร่างที่อยู่แมนยูเดโก้ฟอร์รันนะครับที่อยู่แอตเลติโกมาดริดนะครับ โอเคเลย อ๋ออันนี้ใคร อ๋ออันนี้แอนดี้โคนะครับ แล้วก็มีเดโก้นะ กองกลางตัวลุกนะครับของบาซ่านะโอ้โหตำนานทั้งนั้น แล้วก็มี ลูมเบิร์กนะครับ ปีกซ้ายของอาร์เซนอลนะเพื่อนนะ โอ้โหนี่มีนักเตะญี่ปุ่นด้วยเพื่อนๆนากาตะนะครับร่างที่อยู่โรม่านะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นกองหน้านะครับเอลแบร์นะครับ บาเยิร์นมิวนิกนะครับ ลิซาเลซูนะครับ บาเยิร์นมิวนิกตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะ เกเรตเบลลี่นะครับร่างที่อยู่ แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับร่างแรกๆเลยนะที่มา ผดุกกำลังกันเนาะ ที่แบบรวมทีมแมนซิตี้ใหม่ๆนะที่มีแบบดาวรุ่งเข้ามาเยอะๆนะ ก่อนที่จะเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ทุกวันนี้นะครับ ปีแรกครับผมก็ไม่อยากได้แล้วตัวนี้ ได้ไปแล้วเนาะ แล้วก็จะมี เชคคิฟเวนนะครับโกนะครับของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ก่อนที่จะเป็น ทีมรวมดาราแบบทุกวันนี้เนาะ โอ้โห โอโนะ ร่างที่อยู่ เฟเนบาเช่ป่ะ น่าจะใช่ที่ไปเล่นยุโรปนะครับ โอ้ยไม่อยากได้เลยตัวนี้เกลือสุดๆแต่ว่าน่าจะมีดีครับนักเตะเอเชียมีอยู่2คนนะ ถ้าได้โอโนะนี่ผมไม่เอานากาตะดีกว่านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราจะเปิดได้อะไรนะครับสำหรับ Icon Moment Worldwide นะสำหรับตำนานเขาแจก1ตัวนะใคร login เข้ามานี่ได้แน่นอน จัดไปไม่เอาโก ฟู ว้าโอ้โหเพื่อนๆโกหรือเปล่าเนี่ยไอ้เนี่ย โอ้ มาสีแดงอย่างนี้อย่าให้เป็นโกก็พอ อันแน่มาแล้ว ได้ตัวท็อปแน่นอนครับเพื่อนๆ โอ้ยได้นากาตะครับเพื่อนๆ มิดฟิลด์นะครับทีมชาติญี่ปุ่นครับโอ้โห ก็เป็นการที่เขาออกไปเล่นในยุโรปนะครับ ก็เป็นร่างของโรม่าเนาะก็ตอนนั้นก็นากาตะไปเปิดตลาดของยุโรปเนาะทำให้นักเตะเอเชียนี่สามารถเข้าไปเล่นในยุโรปได้เยอะแยะมากมายเลย ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ดูสิ หลังจากที่ซื้อมาเราจะจัดทีมมันยังไงอ่ะ ก็ต้องเอาไปเก็บเวลนะเพื่อนนะ ไหนนากาตะ นี่คิมมิช นี่คิมมิช โอ้โหว่า stat อยู่ที่95นะเพื่อนนะ ไหนดูของนากาตะดิ นากาตะนากาตะ อ้าวนากาตะหายไปไหนผมมองไม่เห็นเลย save อันนี้ไปก่อน เดี๋ยวมาดูนากาตะกันครับ ว่าจะจัดทีมในรูปแบบแบบไหนเนาะ เข้ามาแบบ ได้ถึงขนาดนี้เนาะ เนี่ยวันไดมันแบบสองร่างมันชนกันเพื่อนๆดูดิ แต่ร่างนี้แบบ stat ดีกว่ามากอะขนาดนี้แบบเวลเต็มนะ ตัวที่ผมมีอยู่อะร่างอยู่ลิเวอร์พูลกัน stat 94เอง แต่ตัวเนี้ยสตาร์ท94แล้วอะ เก็บเลเวลได้อีกนะ ไหนว่า นี่นากาตะครับ โอเคอยู่นะผมว่า เล่นได้โอเคอยู่แต่ว่าไอ้พวก ตัวอื่นผมก็จะไม่เอาแล้วอย่างตัวเนี้ย ผมมีแบ็คขวาเยอะเลยผมก็จะไม่เอาลงหรอก ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะสำหรับ การเปิด Icon Moment ของผมนะก็ได้ นากาตะมานะครับโอ้โห ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ stat 89เนาะก็เป็นนักเตะเอเชียของเรานะก็โอเคครับประมาณนี้นะสำหรับการเปิด Icon Moment นะครับของสัปดาห์นี้นะแล้ว ก็จะได้ตัวประมาณนี้แหละ ก็ดวงใครดวงมันใครอยากได้ตัวอะไรก็ สุ่มเอาขอให้ได้แล้วกันก็ไม่ได้ตัวซ้ำก็ดีแล้วนะเพื่อนๆนะ วันนี้ก็ได้ตัวซ้ำมา1ตัวนะครับสำหรับ ไอคอนประจำสัปดาห์เนาะที่เล่นดีนะก็ได้วันไดนะครับซ้ำมา1ตัวนะ โอเคครับประมาณนี้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ใครอยากจะให้รีวิวเกมอะไรนะก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆโอเคครับขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ